ครับ สวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้นะครับผมจะมานะครับ สอนนะครับตั้งค่าความเป็นส่วนตัวใน Facebook ทำได้ง่ายๆครับ เราโพสต์วิดีโอหรือโพสต์หน้าโปรไฟล์ของตัวเองลง Facebook หรือโพสต์รูปลง Facebook นะครับ วิธีตั้งค่านะครับผมมาที่แอป Facebook เลยนะครับ ให้เรากดเข้ามานะครับผม เมื่อกดเข้ามาเสร็จนะครับ ให้ทำการไปที่ เอ่อ หน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ มันจะมีหัวข้อตรงนี้เลยนะครับ ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเลื่อนหารูปภาพนะครับ ให้เราทำการเลื่อนหารูปภาพที่เราต้องการจะซ่อนเป็นความเป็นส่วนตัวของเรานะครับ โดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้ ไม่ให้ใครรู้อะไรเลยนะครับ ผมเลือกหน้าโปรไฟล์อันนี้ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ อ่า ให้ไปที่ เอ่อ จุดสามขีด ตรงมุมขวาข้างบนนะครับ อ่า ตรงรูปเนี้ยเห็นไหมครับ ตรงนี้ข้างบนเลยนะครับผม เวลาคุณผู้ชมนะ เคยใช้อันนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าแก้ไขความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้เราคลิกเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่เพิ่มเติมนะครับ ไปที่เพิ่มเติมของอันนี้เลยนะครับ ให้เรากดเข้ามาปึ๊บ ก็กดที่เฉพาะฉันเป็นส่วนตัวเลยนะครับ แค่นี้คนอื่นเราก็จะไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ ถ้าเรากดที่ความเป็นส่วนตัวคนอื่นจะไม่สามารถมองอะไรได้นะครับ โอเค ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ